โซ่มา
สวัสดีครับ พบกับผมก้อง ก้องสมุทร ลำเพลินโชว์ Official ครับพี่น้อง วันนี้ก็เฮาก็มาอยู่กับ
มึงดึงดูไหน
สกาย แล้วก็
ดึงโซ่ขึ้นฝั่งเลย
ก้องลำเพลินโชว์คือเก่าพี่น้อง หรือต้าวเติ่งนั่นเอง
ไล่ปลา ไล่ปลา
นะครับ วันนี้เราก็มาเฮ็ดหยังครับพี่น้อง สกาย วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เรามา
นี่ดึงสองอย่าง
ซ่อนปลาครับ
ซ่อนปลาใช่ไหม
ยังที่ยังสั่นบ่
ดึงสองอย่าง
เอามันบ่ออก
ซ่อนปลาครับ
ตัวนี้ ดึงพ่อนี่
มากับใคร มาทำยังไงนะครับ มากับพ่อใหญ่ปานครับ
มันออกดิ ประคองมันออกที่แม่นี่
พ่อใหญ่ปานวังแคนครับพี่น้อง
เออ มันเข้าไป เออ ดึงไป
โอ้ย โอ้ย เก็บผักตบชวาอยู่นะครับ
เอาสิจัดการดีกว่า
คันบ่เก็บไว้มันสิอังพี่น้อง
รักษาเด้อ
รักษา รักษาพยาบาล
เออ โอเค
รักษา รักป่าอยู่กลางเขาด้วย
รักษา รักป่า
รักษา รักษาแล้ว
พยาบาลพ่อโทรได้นี่
เออ พ่อโทรก็ดึงมา
ดึง
แล้วก็เอาพักออก
มาหาจับปลาค่อกับปลาเข็งพี่น้อง
เอาละทางนั้นมันอยู่เนี่ยบัด
เออ เดี๋ยวเขาไป มันบ่หรอก
ผมก็สิซอยอยู่แต่ว่าบ่มีชุดมา ไม่ได้เตรียมตัวมาเลยพี่น้อง
โซ่มันมาเห็น
เลี้ยวบ่คัก
เนี่ย เดี๋ยวมันอยู่ข้างในป่า
แล้วจะปลาค่อใหญ่กันเด้อ
เออ ระวังดีๆแล้วล่ะ มันเป็นตรงนี้
บ่ ก็หลายอย่างห่างพี่น้อง
ออกไป
มาเบิ่งกันครับ ยาวๆไปเลยครับผม เขาเจ้าจับปลากัน อู้ กระ มาหันนี่
โอ้โห
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นั่นละ ผมก็บ่เห็น
นั่น มันก็คนเดียวนะ เออ
ดึงชนมันขึ้น
ระวังเด้อ
60 กว่าเด้อพี่น้อง มันแข็งแรงอยู่ กล้ามมันแบบบึ้มเลยพี่น้อง
เชือกนี่ที่ไหน
นะครับ
ดึงไป
หน้าสกายกับลุง ลุงเพิ่นครับ
เอาใส่นี่ก็ได้นี่ เอาขึ้นทั้งความเลย เออ เอาขึ้นทั้งนี่ปลายมันก็เป็นดอก ไปไปไปที่ละไป
คลิปนี้เบาๆเด้อพี่น้อง
เออ ที่กูละ
ให้เบิ่ง ให้เบิ่งกันยาวๆไปเลยครับ ว่าเขาเจ้าหาปลาจังไดครับ วิถีคนอีสาน
ขึ้นนี่ไว้เลย
เออ นั่นแหละ เอาไป
ครับ เสื้อดำๆก็แม่น บ่แม่นผู้ใดครับพี่น้อง ก็สกายนั่นล่ะครับ
ออกที่ไหนกูนี่ แก้ตัวน้องเตี้ยงเอา
แก้บ่
เอาขึ้นพาด เอาขึ้นพาดไปเป็นตรงไป
แก้แล้วบ่พ่อใหญ่
แก้แล้ว แก้แล้ว ว่าจะขึ้นไปนะ แต่ค่อยพูดออกแล้วก็ดึงทางออกไปเรื่อยแต่หน่อย เขาสิได้พักผ่อนได้บัด
อ๋อ
ไปดึงไป พวกนี้ไปแล้ว เดี๋ยวไปขึ้น
เสือกมาหน่อยพ่อใหญ่
โอ้ย เขาสิได้เห็น ตรงมัน มันอยู่จังไหนนะ โอ้ ผักตบหลาย
ผักตบบักหลายพี่น้องเอ้ย ขนาดอยู่ไฮ่อยู่นายังมีผักตบพี่น้อง ตบชวา ก็คือว่าอยู่แต่กรุงเทพฯ อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยานี่ อยู่ไฮ่อยู่นาก็มีเลยพี่น้อง ผักตบชวานี่
นี่ปลาน้ำมาสองหัวนี่
นี่ เบิ่งออกลูกออกหลานเต็มเบิดเลย
ไก่มึงลอยน้ำเก่งวะนี่
โอ้ มันจะ
ไป ลอยน้ำ
เร็ว นี่มาจับพะแยงกูนี่
มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง
ยังว่าพะแยงกูอยู่พี่หรอกตาย
ว่าเฮาสิได้ปลาหยังกัน
ตาย
ได้ปลาหยังกินแลง
มันจะได้บ่ปลากูบ่ได้ ตาย ตาย ตาย
อันสุดท้ายลงน้ำบ่บัดทีนี้
โอ้ย
แต่ว่าบ่ลง
ยังบ่มีไง
ดูความสนุกครับนั่นครับ กลายไปแล้วครับ
ตาย พะแยงกูอยู่เพีย
โอ้ย
น้ำก็บ่ได้ แม่งเอ้ย
ปลาโดนเลยเลยไปชน
มึงไงเหรอ
ไม่ได้มาหาปลาพี่น้อง มาเล่นน้ำครับ คุณพ่อสมัยตะกี้ครับพี่น้องเอ้ย แม่นหน่อย
หาพวกตัวมัน
พวก
เบิ่งนะ
พี่ๆ
เบิ่งไป
อ้ายหยังเขาเจ้าก็ไปหาของกระป๋องของหยังกัน แต่ของหยังเขาเจ้าบ่เป็นดอกพี่น้อง
ป่าเดี๋ยวนี้
ก็ย่างตามแต่เขาเจ้า
ตายกูหลาย
นี่ก็
กูว่ามึงมีผู้รักษา
ก่อนโทรศัพท์บ่ได้เล่นเด้ เล่นแต่
โอ้ย
ปั่นแต่จักรยาน เพราะว่าตอนนั้นโทรศัพท์ยังบ่ทันได้เข้ามา
โอ้ย เอาไว้ไปรักษา
ตอนนั้นก็แต่มาเล่นโทรศัพท์จริงจังนี่ก็ช่วงมัธยมครับพี่น้อง แต่นี่ก็
เอานี่ไป
สมัยรุ่นเด็กน้อย พวกผมนี่ก็
เอาซ้ำนี่ละ
หาแต่เล่นน้ำ
ไปกลางนี่เหรอ
เล่นน้ำอยู่ไฮ่อยู่นา
ไอ้ก้อง ไอ้ก้อง เด้อ เด้อ
เออ
เดี๋ยวพอแล้ว โจบไปเลย โจบ อ้ว ไม่เอาดิ ออกแล้ว
ออกเหรอ
โอ้ย โซ่ได้ป่ะ
นี่ปานศูนย์นะครับ
ตาย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย อยู่ อยู่ อยู่
รักษาโซ่ให้กูแน่วะ
ปานอยู่
ดึงไป โอ้ย
ไอ้ก้อง ดึง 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 ดึงขึ้นฝั่งเลย
เด้อ โอ้ย
โอ้ย หูดแท้
ดึงขึ้นมาน่ะ โอ้ย น้องเอ้ย บ่ได้เลยบาด
เฮ้ย มันเข้าหลายแล้วกูนะ
ไป ไป เข้าไป ไปเลย โอ้ย
บ่รัก
โอ้ย โอ้ย ได้ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
กล้องขี้สั่นเด้อพี่น้อง
เออ มันลากบ่ได้
<laughs>
โอ้ย
เอาได้ยินแล้ว
โอ้ย ว่ามัน เออ นี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะ
เบิ่งพี่น้อง ผักตบหลากหลาย
โอ้ย ได้พอโตแล้ว
อีหลีเด้พี่น้อง บ่คิดว่าไฮ่นาจะมีเด้
อู้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง อู้ ตัวเดียวเนี่ย
ตัวใหญ่อยู่ ผักตบอะนะ
มันบ่ได้รักษานะ
บอกว่ารักษา รักษา
จะบอกนะ
ว่ารักษาศีลเด้อ รักษาศีลเด้อ เดี๋ยวไป
ปลาเลเตอร์ครับ ไปปลาเลเตอร์
มี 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 แล้วกันล่ะ แต่ว่าจะมีหน่อยมีหลายเท่าไหร่
ดึง
เอาดึงไป
ดึง
โอ้ย ดึงไป เออ ตัวนี้ ดึงไป โซ่เลย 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 โซ่เนาะ
โซ่พี่
นี่ละตัวสุดท้ายวะดิ
คือความเพลิดเพลินนะพี่น้อง
โอ้
ดึง
ให้ลูกหลานมาซอย
ปลายัง ปลายัง
เดี๋ยวไป เฮ้ย เฮ้ย ออกลูกก่อน
ได้แล้วครับ ปลายังไง ปลาค่อบ่ ปลาค่อน้อย ถังนี้แล้ว ถังมา นี่ได้ปลาค่อ ได้ปลาค่อน้อยนะครับ
ไป ตกไป เบิ่งโซ่แล้วเห็น โซ่อย่างเดียว โอ้ย รักษาแล้ว สุดยอดเนาะ ดึงไปแล้วนะตัวนี้ โอ้ย
นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พ้อกันใหม่ครับ โอกาสหน้านะครับ นี่ก็จิ 8 นาทีแล้ว เลย 8 นาทีแล้วล่ะพี่น้อง
เดี๋ยวป่นหนึ่งเลย
ป่นหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ป่นหนึ่งแล้ว ป่นหนึ่งแล้ว
ดึงขึ้นไปเลย
จ๊ะเอ๋
อุ้ย อยู่ อยู่
นี่ครับ ปลาค่อครับ พอได้ป่นอยู่พี่น้อง เมตาอย่าดราม่านะครับ บ๊ายบายครับ ทุกคน